มาเบิ่งหมอลำสวัสดีครับยาย
ค่ะ
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
แปดสิบหกลูก
แปดสิบหกปี
ค่ะ
แสดงว่าอยู่บ่อไก่แม่นบ่ครับนี่เดินมานี่
นี่บ้านอยู่นี่อยู่
โอ้เอาเอาเอาไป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 
หลังมันพระละได
ระวังเลยนี่นาพระละไดผมก็พักอยู่หม่องนั้นพอดีเลย
หงนี่ลูกลาบาดนี่
ค่อยๆไปเด้อนะมันมัน
ขาก็ไว้หงนี่บาดนี่
ทางต่างระดับครับนั่นแหละ <laughs>
บ้านอยู่ใกล้ๆจอดรถไปพุ่นเราก็มีหม่อง้ที่จอดดอก
โอ มาแต่นี่เลยเนาะมาแต่เว้นเลย
มาตะเวน
หกโมงกว่ากว่า
จ้า
จักสิเบิ่งได้ทำใดดอกลูก
บ่
นั่นนะมาก็ถึง
โอ้เฮากะ
มันขายบัตรไป
ขายละมั้งนั่นบาทนั่น
ขายเหรอที่เนาะ
ครับ
ญาติบ่ได้นั่งข้างหน้าทำยาทำแม่บ้านญาติบ่มีหม่องนั่ง
ครับมันเกือบทุ่มแล้วเนาะ
จ้า
โอ้กะ
เอาผู้เฒ่าก็เห็นหงทำ
<laughs> ไปมาเบิ่ง
ว่าเฮามานั่นเฮามาแต่เช้าว่าเฮามาก่อนพะนะพุ่น
บัตร บัตรจักบาทนอพาย้ายไปเบิ่งบัตรก่อนนะ
จ้า
พาย้ายไปเบิ่งบัตรก่อนหอบสาดไม่ยังดีเลยเนาะยายเนาะ
แมงมาทำนี่ก็เมีย
จ้ามาสำนีกับเมื่อย
ไปลอกตาสองข้างก็ว่าบ่เห็นหงสิได้พาไปหาหมอ
บ่
ไปหลอกตาแล้วก็ไว้
เห็นดีแล้วบ่ตอนนี้บ่บันไดบ่เห็น
เดี๋ยวนี้เพราะปันไดลูกว่า
เป็นมัวมัว
โอ
ไปพา
พะนะเพิ่น
้
ไม่ไหมแม่
ว่า
ครับ
ก็เลยว่า
เอา ครับ
โรงพยาบาลที่ละวัดพุ่นดิ
สวัสดีครับยายอายุเท่าไหร่ครับนี่สวัสดีครับอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่แปดสิบห้าปีอายายนี่ก็แปดสิบกว่าคือกันอันยังแข็งแรงดีอยู่เนาะ
แข็งแรงอยู่แต่ว่าแอวก็สิหาข้อแอวอยู่นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอฟซี
บัตรบาทลูก
เอฟซี น้องอุ๋งอิงรุ่นนี้
ไม่ใช่ร้อยยี่สิบเหรอ
เอฟ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงมีแต่รุ่นนี้เลยเบิ่งเอานะครับนี่
อันว่าเรารับดีอย่างมาก
โอ้
อยากมาเนี่ยบ้านนางไปไปตะเวนเนี่ยสิบ่มีหม่องนั่งพะนามาบัดคนมีคนแล้ว
เอาเลยครับเอาเลย ครับครับครับเป็นเป็น
ยายยายมองกล้องสวยๆสิ
เป็นเป็นจังไดยังไหวอยู่เนาะมาเบิ่งหมอลำนี่อดหลับอดนอนน่ะยังไหวอยู่เนาะ
มัน
อดหลับอดนอนยังไหวอยู่เนาะยายเนาะ
โคตรบ่ไหวก็นั่งนอนเอา
<laughs> สิเบิ่งได้ฮอดจักทุ่มหลังหรือจังใดหรือฮอดเช้าเลยบ่
ก็นั่งอยู่เลย
ฮะ
ไม่หยังคือเอานี่มาใส่
ฮะ
เอานี่มาเฮ็ดหยังท่าน
โอ้มาถ่ายยายนี่ล่ะ <laughs> เอาไปมวนน้ำกันแปดสิบกว่าละยายก็ได้เนาะ บัตรจักบาทละลืมถามเดี๋ยวเด้อ บัตรจักบาทเนาะ บัตรร้อยสี่สิบนะครับวันนี้นะครับที่ วัดเหล่าเรือนะครับ วัดเหล่าเรือนะครับนี่ บัตรร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นงานเป็นงานวัดนะครับแต่ว่า สถานที่นะครับ เพื่อออกมาจัดอยู่ทั้งพี่นะครับสถานที่ มันออกมาจัดอยู่หน้าถนนนะครับเพราะว่าในวัด คับแคบนะครับนี่ โอ้บัตรแข็งนี่ร้อยเศร้าแม่นบอกเพิ่นขายก่อนหน้าแล้วเนาะ บัตรแข็งร้อยเศร้าอ่า อ๋อมามาเก็บบัตรเนาะอ๋อครับมาดูแลความปลอดภัยครับ อืม ที่นั่งหลายอยู่แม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 ่ที่กว้างๆเนาะ
ที่กว้างอีแม่ซื้อบัตรเด้อ
ซื้อแล้ว
โอ้ยจ้าอีแม่เอาไปแม่ไปนั่งเงิน
โอ้ ผ้าอันนี้กับผ้าย่ายมากคือกันนั่น อ่ะมื้อนี้เป็นงานวัดของบ้านเหล่าเรือนะครับตำบลเอ่อ รอบเมืองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็บัตร หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ อ่าเป็นงานบุญเนาะนะครับวังเว้นก็รถแห่ วังเว้นก็รถแห่ของเอ่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหน่วยสองนะครับมาแห่ต้นเงิน นะครับแล้วก็ ช่วงแรกก็มีการเล่นสงกรานต์กันแต่ว่าผมออกมาบ่ไหวนะครับ ผมออกมาบ่ไหวนะครับก็เลย <laughs> มีการตรวจนะครับมีการตรวจเจ้าหน้าที่มีการตรวจนะครับ นี่นะครับ ก็ วังเว้นมีรถแห่หน่วยสองนะครับของ ของเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมา แห่ต้นเงินนะครับเราเล่นสงกรานต์กันช่วงค่ำนะครับ ผมออกมาบ่ไหวนะครับเพราะว่าเมื่อยหลายนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขายตั๋วขายบัตรแล้วนะครับ บัตรร้อยสี่สิบบาทหน้างานนะครับวันนี้นะครับที่กว้างนะครับ ที่คือผม เอ่อมาถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละนะครับ สถานที่ มีแต่รถมีแต่รถของคณะเข้าได้ <laughs> นะครับ
คณะกรรมการเป็นคนของหมู่บ้านเราอยู่ไหน มีไหม
ยังไม่มาเลย เดี๋ยวรถ อ่าเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้เอาเสียนนท์ขึ้นได้มานั่งอยู่ด้านหน้าสวัสดีครับ <laughs> นั่งรถ
ยางมาตรถเฮีย
โอ้มาแต่รถแห่
ครับ
เมื่อยหลายไป
ลงคลิปไปพี่น้องเบิ่ง
ไปไปเดินตามรถแห่ในหมู่บ้าน
ครับ
วันที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์กันตอนแรกบ่บ่ฮู้
ครับ
หมดแห้งก่อน <laughs> บอโจกับอุ๋งอิง
ครับ
ฮะ
เย่แล้วไปสิ
เอ้ยกำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่ห้องพักอยู่ไกลๆนี่นะครับ
ครับ
โอ้เสียนนท์กับกำลังลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งติดตามสถานการณ์เนาะ
ครับ
ช่วงเล่นน้ำสงกรานต์กันเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในหน่อยนึงนะครับนี่ เวทีเรียบร้อย สังกะสีตั้งแล้วแต่ เว้นเว้นผุละเนาะนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนข้างในจักหน่อยนึงนะครับ สิอายะหรือยัง ฮ้อนหลายนะครับมื้อนี้ พอดีไป เดินตามรถแห่ช่วงบ่ายสาม บ่ายสามโมงกว่าๆนะครับแดดฮ้อนหลายเมื่อย ครับ เมื่อยแล้วมันลุกบ่ขึ้นนะครับว่าจะออกมาเบิ่ง บอโจกับน้องอุ๋งอิงกะ บ่ได้เบิ่งเลยบ่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นั่นพี่น้องทั้งบ้านเราเรือเลยนะครับ นี่ อาหารการกินอยู่ด้านในนะครับมื้อนี้ กว้างขวางอีหลีนะครับมื้อนี้ มาพี่น้องมามาม่วนน้ำกัน อ่ามาเบิ่งมาม่วนน้ำกันนะครับมื้อนี้ มาแล้วนะครับพี่น้องก็มา จับจองหาที่นั่งนะครับ บางคนก็มาแต่เว้นนะครับหาแนวกินเอาหน้านะครับ หาแนวกินเอาหน้าบางคนก็ ห่อมานะครับ โอ้สถานที่ พอจัดเข้ารูปเข้าร้อยแล้วมันก็เป็นตะเบิงอีหลีนะครับ เอามาเบิ่งลาน้อยพอดีเลยนะครับลาน้อยมากกับบอสโจนะครับ สวัสดีค่ะเพิ่งมาแต่รถแห่บ่ลูก <laughs> ลารับเพื่อนบ่ได้ไปเบิ่งเลยรถแห่ <laughs> มาแล้วลาน้อยมาแล้วนะครับมาแต่รถแห่มาพร้อมพ่อโจนะครับพ่อโจยังอยู่ในรถนะครับ รถจอดเมื่อกี้ โอ้ นี่ มีฮอด ขายพัดลมมือถือพร้อมนี่นะครับมือนี้ <laughs> พัดลมมือถือนี่อันจักบาทครับนี่ สี่สิบบ่โอ้คันฮอนครับมา นี่ ครับพัดพัดลมมือถือเด้อคันผู้ใดฮอนก็มาเอานี่นะครับหน้างานเลยอยู่ข้างๆมิกนะครับอยู่ข้างๆมิกมาแรกมีอะไรสดนะครับมีละอ่ามาแรกนี่นะครับมีอะไรสดผู้ใดอยากเบิ่งแบบภาพคมชัดนะครับอยากเบิ่งสดๆพร้อมกับการแสดงของวงเข้าไปที่ เพจนะครับเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแม่นผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อบัตรบ่ท่านได้สมัครกะ ไปซื้อบัตรได้เลยนะครับนี่ เวทีเครื่องเสียง พร้อมทำการแสดงนะครับ แสงสีเสียง จัดเต็มนะครับวันนี้พื้นที่ กว้างขวาง ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการ ใช้เสียงนะครับ พี่น้องก็เริ่มมาแล้วนะครับนี่พี่น้องเริ่มมาแล้ว โอ้ข้างในก็กว้างอยู่ตัวละนี่ มี รถ สุขาเคลื่อนที่ด้วยนะครับมีไว้บริการเนาะนะครับ โอ้รถเอามาลงข้างล่างหมดเลยนะครับรถ ทีมงาน เอามาลงไว้ข้างล่างหมดนะครับนี่ มาหอดกระถือลุ่มเลยนะครับอ้าว <coughs> มาหอดก็เลือถูก เอฟ ซี ขอถ่ายรูปเลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิงนะครับ น้องหมอนอิง ก่อนเข้าหลังหานก็จะประมาณนี้นะครับทุกงาน นะครับมากน้อยก็แล้วแต่นะครับพี่น้องมารอมาถ่านะครับ นี่ มาแต่เว้นเลย โอ้ จอง จองด้านหน้าเลยนี่สิเห็นบ่เนาะด้านหน้านี่ <laughs> จอง มานอนมานอนรอก็มี <laughs> บอกแล้วผู้ใดฮ้อนก็ มีพัดลมมือถือขายนะครับอยู่หน้างานอยู่ข้างมิกนะครับมันขายสี่สิบบาทนะครับนี่พัดลมมือถือฮ้อนก็บอกเป็นหยังนะครับนี่ โอ้สวัสดีครับ มาแต่ใสเนาะครับพ่อ
ละเอียดนี่
โอ้อยู่ในร้อยเอ็ดเนาะครับ
ห่างจากนี่ประมาณสักสิบโลนี่ล่ะ
อ๋อบ่ไก่เนาะครับ เคยได้เบิ่งแล้วบ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เราจะได้ถูกเบิ่งทุกมื้อ
เบิ่ง เบิ่งแต่ใน YouTube เบิ่งซุมื้อโอ
เบิ่งทุก้มื้อ
ครับ
หมู่บ้าน
อัน
หมู่บ้านมื้อก่อนก็อยู่แถวหลองคำหลองไหนมื้ออื่นก็สิวนอยู่ละเอียดอีกติมื้ออื่น
แม่นแม่น มืออื่น
มื้ออื่นนี่อยู่ไสก็ยินเขา
มืออื่นอยู่ขอนแก่น
บ้าน
อ่าอยู่อยู่โคกโพชัยบ่ขอนแก่นบ่
โพไซ โพไซหรือ
บ่
เอออำเภอโพไซอำเภอโพไซ
โพโพชัยหรือโคกหรือโคกโพ
โพไซโพไซ
โอ้โอ้
โพไซบ่ไกล
ครับก็บ่ไกลเนาะ ครับ
เบิ่งนี่ยูทูบนี่เบิ่งเบิดมือเบิดนี่
โอ้เบิ่งเบิดมือเบิดเว้น
เบิดเว้นบ่มี
มักแนวใดคือได้เบิ่ง เบิ่งอุ๋งอิ๋ง โอ้
แสดงใส่เบิ่งเบิดนั่นล่ะ
เบิ่ง
มาคอกับลูก
มัก
มาคอกับลูก
อันวางแรกนี่เพิ่นกะ รถแห่
เอออยู่รถแห่เบิ่ง
โอ้พ่อพ่อมาเห็นแม่นบ่
ฮะ
พ่อมาเห็นอยู่เนาะโอ้เบิ่งใน YouTube คือกัน
เห็นเห็นโยมาบ่บ่ได้มา
หนึ่งสองเห็นเพิ่น
เออครับครับครับ
นี่ก็เห็นแห่อยู่นี่นี่นี่
เออ
ยังมาทำเลย
แม่นครับ อืมกินข้าวแลงกันแล้วบ่นี่
นั่งกิน
อย่าน้องมีบ่อย่าน้องมีมอง
เออคันได้ คันได้ช่วงหน้าหนาวจักหน่อยก็คือสิดีเนาะนะมานั่งรอฟังลำแนวนี้เนาะ อืมอืม มันเป็นช่วงหน้าหนาวคือสิดีแห้งวะเนาะเออ
เบิดมือเบิดเว้น
วง
เบิ่ง
ครับ
เบิ่งได้อย่างนอนเลยจะมาโทรศัพท์ตกปก
เบิ่งจนโทรศัพท์ตกปกเพิ่นว่า <laughs> โอ้เอาเอาม่วนๆน้ำกันเนาะพ่อเนาะว่ามันซ้อแจ้งบ่มื้อนี้
กะ
เนาะ
ย่างแล้วก็ตีสาม
ตีสามเนาะเอาเอาขอบคุณหลาย ๆ ครับโอ้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ มาแต่ร้อยเอ็ดบ่ไกลสิบกว่าโลนะครับนี่อ่าครับ เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะครับ เบิ่งแต่ใน YouTube นะครับ <laughs> ว่าในทางหน้าบ่เอา <laughs> นี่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 สอง อ่าใส่ละสองย่ายเมื่อกี้จังเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่ เห็นย่าย ฮะ เอ้า สวัสดีครับ อันมาแต่ใสครับนี่
จ้าบาทขอบแกนค่ะ
บ่ไก่เนาะ
บ่ค่ะไม่ไก่
โอ้มาแต่จะมาแต่จะโมงครับนี่
มาหอด มาหอดวางมือนี่ล่ะค่ะ
โอ้
มันบ่ไกลค่ะ
กินแล้วบ่
แต่ว่าเขาเลี้ยงมันกิน
โอ้ข้าวแรงมากินพี่เลยเนาะ
อยากน้ำมาล้ำหลายอยากเบิ่งหลายมากหลาย
อยากน้ำหมอล
ให้หัวหน้าวรชัยมาแน่
ำอ่าเอาก็บ่เห็นบ่รถแห่มื้อนี่
เห็นแล้วรถแห่อยู่โคราชหมดแล้ว
อ๋อคันรถแห่อยู่นี่
เอารถคันที่สอง
กับมื้อนี้ก็บ่แน่เด้ มันบ่แน่เด้มื้อนี้
แล้วสิมาบ่ไกล
ก็ก็จังว่าโอ้ตอนนี้อยู่โคราชแม่นบ่มาบ่ทันละ
ค่ะ
อืมวรชัยเตยเสด็จเนาะ
ค่ะ
มักแห้งบ่
มาค่ะ
มัก
ไดมอนด์ยังมาค่ะ
ไดมอนด์อยู่มาแรงนี่อยู่อยู่นี่ละ
เจอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอ <laughs> ไดมอนด์เดี๋ยวเจอ เอาเอาเอามักมองใดครับนี่
มากเมิด
มักเบิด
มวนฟอนดีฟอนงาม
โอ้ ครับครับ
มากเหมือนวงล่ะจ้ะ
มักเบิดวงเนาะ
เล่นดีเล่นดี
ครับเคยเบิ่งแล้วบ่
เบิ่งดูแล้วค่ะ
เคยเบิ่งสดๆหน้าเวทีแนวนี้ดูอยู่
แม่นเบิ่งดูแล้วค่ะ
โอ้เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกก็ยังนำมาอีกเนาะ
แต่ว่าไปจ้างเขาเจ้าไปจ้างแล้วพี่นา บ้าน
โอ้อยู่บ้านเขาจ้างเขาจ้างแล้วนะมันบ่
บ้านน้องสิม จ้างแล้วค่ะ
ลูกเขาเป็นเขาเป็นเล็กน้อยเนาะ
โอ้ ครับ
มันเลยว่าแม่ เป็นไหนเจ้ามาตั้งว่าล้ำเพื้นล้ำเพื้นว่าจังไหนโอ้กันเสียงแม่ดีแม่ก็สิล้ำให้ฟังตะดอกก็เลยว่า
เออ
เสียงแม่ก็ดี
เสียงแม่พอดีอ้าว
เป็นลำเพื้นไหมล่ะ
<laughs> ก็ อืมครับมันเป็นลำเพลิน
มากน้อยหนึ่งรถแห่มาค่ะไปจ้างกับบ่กับบ่ว่างบ่โทมกัน
ครับ อืมครับ โอ้ นี่มีแต่ทีมงานขอบตาดำตัวนี้อยู่นั่นกะ
ติดกัน
ทีมงานขอบขอบตาดำคือกันเอามวนๆน้ำกันเนาะแม่เนาะมาแรงเนาะขอบคุณหลายๆโอ้อยู่กับบ้านอันปีหน้าก็จ้างแล้วเด้บ้านแม่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> จ้างแล้ว <laughs> โอ้ย เออครับฮ้อนฮ้อนปันใดก็มานั่งท่านั่งรอกันตัวนี่
ครับนั่งรอ
เอฟซี สวัสดีครับ
ครับ
มาแต่ใสกันเนาะนี่เนาะพ่อ
โอ้ยบ่บ่ไกลบ่ไกลเมืองหรอกครับ
บ่ไก่เนาะ
อ่าอำเภอเมืองนี่แหละครับ
สมเด็จพุ่นล่ะจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นมาทางนี้มันจะสมเด็จ
ฮะ
สองคนนี่มาแต่
เพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนเพิ่นบ่ได้เบิ่งอยู่อันรองค่ำ
มาแต่สมเด็จ เมื่อคืนบ่ได้ไปลองค่ำ
เพิ่นเลยนำมาเบิ่งอยู่นี่
โอ้
มาเบิ่ง
คืนก่อนก็บัวขาว
อ่า
ก็ใกล้สมเด็จก็บ่ได้ไปแม่นบ่
บ่ได้ไป
มาอยู่ที่แล้ว
วันนี้เพิ่นกลับมาอยู่บ้าน
โอ้มาโอ้เพิ่นเพิ่นมาอยู่พี่แล้วก็เลยรออยู่พี่เนาะปักหลักรออยู่พี่เนาะ
รออยู่
อ๋อ ฮะ
อ่า
<laughs> นี่ล่ะ <laughs> ไปไปงานใดก็เห็นจังซี่ล่ะอันนั่งกินข้าวหน้าเวทีหมอลำ
ครับ
มัน
มันมันเบิ่งแต่อยู่ในบอลอะไรมันขอบตามันดำมาแล้ว
โอ้เบิ่ง <laughs>
ก็เลยมาเบิ่งโตกินี่ผมเบิ่งหลายรอบพอดีนี่ผมยังนำมาเบิ่งอีกนี่
เบิ่ง เออเบิ่ง
แต่หาโมงแลง
มาแต่ห้าโมงแลงห้าโมงแลงนะผมยังบ่ออกมาเลยมันฮ้อนฮ้อนหลายมื้อนี้ครับ
พวกผมก็ มันบ่มีแนวเฮ็ด อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยมามาเรื่อยๆเลยครับมันก็บ่ไกล
อืม ครับ อ๋อ
เจ็ดแปดโล
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตมาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งแต่ตั้งห้านเลย
ว่าเนาะแม่เอ้ยแม่ใหญ่นี่คือมามามาตะเวน
<laughs> เว้นกว่านี้ก็มาครับทางอื่นนะ
ครับทางอื่นมันมาไกล
มาแต่สามสี่สี่ห้าโมงเช้า
ใกล้ๆแถวนี้ไปเบิด
โอ้ใกล้ๆแถวนี้ไปเบิดเลยเนาะเอาขอบคุณ
ติดตามติดตามสาวหน่อย
ครับครับครับ มักแล้วก็ ดีเจสาวน้ำยืนช่องดีเจสาวน้ำยืนครับ
นี่สาวลำยื่นนี่นี่เออนี่นี่นี่แฟนนี่แฟนเล่าเนี่ย้
ช่องเพลิน ครับโอ ฟังสุมือ
เบิ่งซุมือสาวลำยื่น
ครับผมมาถ่ายให้เพิ่นครับ
แล้วว่าที่ถามอยู่นี่เป็นเดี๋ยวสาวลำยื่นว่า
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา ใส่โอ้พี่ตุ้ยนั่นแม่นอยู่ครับนั่นพี่ตุ้ยนะครับอ่า
มียูทูบหลายช่อง
ใช่เนาะ มือบัดเทียกับเก็บแกง
สนับ สนับสนุนสาวน้อยแล้วเนาะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็สนับสนุน YouTube ทุกช่องไปนำนำกันเนาะโอ้
หมอชิดแตกอยู่เรื่องอยู่หมอชิด
นี่โอ้มากรุงเทพวันนี้เอ้าเป็นอย่าง
มาจากกรุงเทพนี่มานำมาจากหมอชิด
เป็นอย่างคือบ่ท่านกลับกรุงเทพครับนี่
อ๋อสงกรานต์มาสงกรานต์
การแบบนี่แหละถ้าเบิ้งนี่แหละ
ถ้าเบิ่งแล้วจังสิเมื่อ
ครับ
เบิ่งกรุงเทพมันบ่คือเบิ่งบ้านเฮาเนาะ
ไปเบิ้งไปเบิ้งกรุงเทพไป ย้ายเก้าอี้สามเทีย ย้ายเข้าไป มั่งสังกะสีออก
คนหลายหลาย
ครับ
อยู่ปากเกร็ดขับมอเตอร์ไซค์ไปเบิ้ง
เอออยู่กรุงเทพสถานที่มันแคบได้ย้ายออกเนาะสังกะสีก็ได้
แมนหมอชิดนี่แคบ
แล้วการเล่นบ่คือกรุงเทพได้บ้านเฮา
เวทีก็เห็นหน่อยกว่านี้นี่
เออครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาแม่นอันนั้นเล่นแบบคอนเสิร์ตแม่นมื้อนี้เล่นแบบ ล่ำ
บ่เคยเบิ่งหมอลำ
เต็มระบบเอาเบิ่งบ่เคยเบิ่งแบบ
นี่ติดแฟนคลับเลยนี่นอนเบิ่ง
บ่
ขอตาขอบตาดำนี่
บ่เคยเบิ่งหมอลำบ่อีหลีบ่
บ่บ่
มาติดเลยนี่
บ่มักเบิ่ง
โอ
มาติดนี่มาติดนี่
้ ออกบ่ได้เลยบ่อ้าย เฮาสิพาไปหาหลวงพ่อใดดีก็จะออกได้
โอ้ยเพิ่นว่า
บ่เคยเบิ่งอยู่เทื่อหมอลำ
เออ โอ้บ่เคยเบิ่งหมอลำจักเที่ยจ้ะ
ติดเลยบ่ได้เบิ่งนี่นอนบ่หลับจังได๋ก็ต้องเบิ่ง
ติดที่หลาอุ้งอิง
อืมติดอีหลาอุ๋งอิงเดี๋ยวก็ออกมาซาวเช็คแล้วนี่จะข้าวนี่นะครับเอาเอา ครับแซ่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 บขอบคุณหลายๆ
อยู่กรุงเทพมื้อนั้นเขาจะ ตั้งเก้าอี้ติดเลยเนาะ
อ๋อแม่นครับ
โทรศัพท์บ่มีหยังนี่นี่
<laughs> โชว์อีกโชว์อีก <laughs> เพื่อนนะ <laughs> โชว์อีกอ้าวขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจังพอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สิบกว่านาทีแล้วนะครับก็ มาเบิ่งมาม่วนนำกันนะครับมาฟังหลากหลายความคิดเห็นของ อ่า พี่น้องนะครับที่มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบางคนก็บอกว่ามาถ่ายอีหลาแต่โดนแล้วนะครับอืมบางคนก็มาแต่เว้นนะครับ อยู่ใกล้ๆก็มาแต่เว้นนี่นะครับอยู่กับบ้านก็มาแต่เว้นคือกันนะครับย่านมามีอ่ามองนั่งย่านมามีมองดูนะครับเออบางคนก็อยากเห็นใกล้ๆนะครับคือแม่ จังสั้นนะครับบอกว่าอืม ต้องเบิ่งข้างหน้าต้องเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่เอาเดี๋ยวค่อยพบกันคลิปต่อไปนะครับมีความสุขหลายๆเด้อนะครับขอบคุณครับ